พี่เปิดแล้วเหรอ
วอลแบนก็แข็ง
เออต้องออกก่อนปะ
ไหนเปิดยังไง
กดตัวพีค้างไว้
อ่า ไม่เห็นยิงได้เลย
คนหวั่นไหวนะคนหวั่นไหวนะ
<laughs> ช่วงนี้ระแวงแหละ
ใช่ ใช่แดงหัวแดง
<laughs> ช่วงนี้ระแวง <laughs>
โอ้ยโดนลุมว่า
ของพี่มันยังขึ้นเป็นเป็นวอลแบนอยู่เลย พี่มิมี่อะ
มันต้องออกแหละ
ยุบด้วยเพิ่งเกิดไป
ต้องต้องออกพี่ต้องออกต้องออก
วอลแบน ไหนวะ
นี่แดงหัวแดง ออกคืน โอ้ยมี Living Armor ด้วย
วอลแบนอยู่ไหนวะ
ปั๊มเลือดก่อน
อ๋อออกยังไงนะวอลแบน
นะเขาบอกว่าเขาอยู่ใน พี วี พี Mode นะมันเลยขับไม่ได้
อ๋อ ไอ้ยะ
เปิดไม่ได้ด้วยแล้วก็รับไม่ได้ด้วย
ขับรถเสาขับรถมาเสาอ่ะ
มันมีเสาอยู่แล้ว
อืม
วัดจากบ้านได้
เรามียามแมวนี่หว่า เก็บเอาให้ ด่านฟ้าเนี่ยมันถิ่นผม คุณขึ้นมาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ ผมดักฟาดหมดอะเห็นศพดอกบัวตรงนั้นปะ
ล่วง
จะบอกจะบอกว่าพี่เป็นคนยิง
ศพดอกบัว
พี่เป็นคนซ้ำศพ
เดี๋ยวไอ้ลุกก่อนดิอย่าเล็งรอดิ
ไม่ได้
อย่าเล็งรอดิ โอ้ยคนเล็งรออะ
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเขาล่วงไปแล้วเพราะเล็งอยู่ไกล
นอนเลยนะ กระบองเพชร
นี่นี่ใครนี่ใคร
กระบองเพชรมาอยู่ในห้าง เจอกระบองเพชรในห้าง
อ๋อแปลงร่างด้วย
ตกใจหมด
ไปไหนไปไหน
แพรวพราว
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้กะไม่ให้ลุกเลยเหรอ
ไปถูก
<laughs> เอายังไม่ได้ชุบไอ้นี่ยังไม่ได้ชุบตูมเลยนี่หว่า
ไม่ เมื่อกี้ลุกแล้วไอ้คนนั้นน่ะลงบันไดมายิง
เดี๋ยวซ้ำศพกันได้ไง
ซ้ำศพ
ทำซ้ำศพ
ไม่ได้นะ
หมั่นไส้เฉย
ยิงได้ชุบด้วย
ตัวมา
เอลเอลเอลมีผี
เออ
โอ้ย
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
ๆโอ๊ะ
ใครเนี่ยใครใครร่วงใครร่วง
แพทริก
เฮ้ยทำไมชุบไม่ได้วะ เอ้ยชุบไม่ได้ไปละ
ชุบไม่ได้เพราะว่าเขาเขากดกดจังหวะเดียวกันหรือเปล่า
อ๋อเออมันไม่ขึ้นเนาะ
ไม่ได้กด
กดจังหวะเดียวกันมันจะไม่ได้
ดาว
อ๋อนี่ไง ไปยิงซ้ำ
โอ๊ย <chuckles> เฮ้ย เฮ้ย เบบี้ซาซ่ามา นางมาแล้ว
อ้าวขาหัก
ต้องต้องทำจุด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  despawn แบบนั้นปะใช่ไหมจุดวางเต็นท์อ่ะ
อืม ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำตรงนี้ก็ได้
ใครก็ได้ไปช่วยหน่อยอยู่ชั้นสองคุณดาว
despawn
ยังหลงทางอยู่เลยอะ
ตรง food truck นะ
ยังหลงทางอยู่เลยแบบมันกว้างเหรอ
อยู่นี่ ยายหัวแดงปิ ยายคิวใยหัวชมพูด้วยนะ
ผมทำ
ชุบก่อน
ทำไว้นอก map ทำไว้นอก map
ผมก็เป็นสายไหมเลยเหรอ
นี่วางจุด despawn กัน
เผื่อเผื่อโดนซ้ำศพอ่ะ
ใช่จริงๆมันก็ซ้ำได้เลยนะถ้ามันเกิดอีกเรื่อยใช่ไหมมันก็ไม่เสียอะไรนี่ใช่ปะ
เลือดมันมีแค่ครึ่งเดียว
ไม่เสียอะไรมันต้องรีบมาเก็บมันต้องมาเก็บของ
อ๋อ
ถ้าถ้าตายรอบสองแล้วของรอบแรกไม่ได้เก็บมันจะหายเหมือนกัน
อ๋องั้นต้องเอาของไปเก็บให้หมดก็ต้องทำกล่องวางไว้อีก
อืม
ใครอยู่เนี่ย
เฮ้ย
ทำไมเห็นพี่ไม่ใส่ชุดวะ
รู้สึกว่าเหมือนเราจะต้องมี
เทระบบเทระบบ
แบบ อา อะไรบางอย่าง
เล่นเป็นพับจีเลย
ที่ ที่กำบังแบบระหว่างที่เราเดินออกไปข้างนอก หรือว่าเดินไปแบบเซเว่น หรือที่อื่น อะไรเงี้ย
อ๋อ
<giggles>
รถเหรอเอารถไหมเดี๋ยวผมวาง
ใช่ไหม?
พวกยิง
วางรถก่อน
ยิงรถได้นะยิงในรถได้นะ
วางรถก่อน
พวกรถพวกกล่องลังอะไรเงี้ยมันสะอาดไป
เออ
<chuckles>
มีกล่องลัง
แล้วเมื่อไหร่มันจะหาย พี วี พี อะ <chuckles>
กล่องลังถังขยะนี่นี่ขาดเลยขาดป้ายรถเมล์
หิวข้าวแล้วค่ะ
มันโล่งไปมันยังโล่งไป
รถ
ใช่
ใช่ใช่ต้องเติมหน่อย
เออมันแบบมันไม่ มันไม่สามารถเดินออกได้ ไม่งั้นมันโดนยิงแน่เลย
อ่า
ตูมเล่นเล่นแบบ Fortnite ดิ
ก็เลยไม่บวกกัน
อืม
วาง
เลยอะ
มัน
ก็เลยไม่บวกที่โล่งไปบวกกันบนอาคาร
ถือถือบูปินรอเลยวิ่ง
<laughs> กัน <chuckles> บล็อกแตะ
วิ่งแล้วถือ ถือบูปินรอ
ต้องป้ายคัทเอาท์
มีเฟอร์นิเจอร์อะไรไหมอะเฟอร์นิเจอร์พวกพวกที่ตั้งข้างนอกอ่ะ
ตู้ตู้หนังสือสูง
เออไอ้นี่มันเต็มแล้วอ่ะ
วางเฉียงเฉียงระเกะระกะ
ก็
ไอ้ไอ้ structure มันเต็มแล้วอะ
อือ ตู้
เอาเป็นอย่างอื่นได้ไหม
ตู้หนังสืออะไรพวกนี้
ไอ้ไอ้ร่มพี่ป๊อปวางได้ไหมร่มอะพี่
ร่มเหรอ?เออได้อยู่
ใช่ฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวลองดู
คือความเป็นร้านกาแฟมันไม่ต้องอยู่ในอาคารทั้งหมดก็ได้เอาโต๊ะแม่งวางบนฟุตบาทบ้างก็ได้
วางกันข้างนอกไอ้รถรถเข็นคุณอามาได้ไหม
ได้ได้ได้
พวก
ไอ้ยังวางได้ไหมพี่เออ
รถเข็นสักคันโต๊ะกาแฟ
ใช่ใช่
สาวอะไรแบบนั้นอะ
น้องโจมทำไงให้มันหาย
กระสอบทราย
และ
พี วี พี อะต้องเป็นกระสอบทรายอะ
และคือ แล้วคือมาบ้านบ้านเพื่อนนี่คือวาร์ปไม่ได้
อืม ไม่รู้เลยมันจะหายยังไง
ทุบพี่ที
มันหายพี วี พี ยังไง
ยังไม่หายเลยปกติแป๊บเดียวมันก็หาย
ทุบเหรอ ต้องตายเหรอแบบตายเกิดใหม่เหรอ
เห็นหลอดข้างบนปะหลอดสีเหลืองอะ
เห็นแต่มันไม่รี
ตรง มุมขวามันต้องลดลงไปให้หมดอะ
ทำไมผมชุบไม่ได้วะมันชุบแล้วมันติดติดนิดเดียวแล้วมันก็ปล่อย
มันเห็นตอนที่พี่เห็นน้องซูมวิ่งอยู่อะ
อ๋อเหรอ
มันแหลกเลย
เบบี้ซาซ่าไปไหนแล้วอะพอแล้วเหรอ
มุมนู่น
ปล่อยแล้วคิดต้องไปคิดกฎกัน
ทำอะไร ทำอะไรอยู่มุมนู้นอะ
แต่ตอนเนี้ยจะทำยังไงให้หลอดมันหาย
มันไม่หาย
ย้ายพวกเก้า
มันไม่หายสักที
ต้องรอรอเวลาอย่างเดียว
ย้ายพวกเก้าองเก้าอี้เอาต้งเอาตู้มาวางระเกะระกะมั่ง
ใช่
เฮ้ย
ก็ได้
ลมขอบคุณครับลมมาลมพวกลมพวกโต๊ะวางข้างนอก
อืมเหมือนร้านกาแฟฟุตบาท
ง่วงนอนแล้ว
ลงนอนซะแล้ว
ไม่แน่ใจว่าร่มมันจะช่วยอะไรไหม <chuckles>
ก็เดี๋ยวเอาโต๊ะ
กันกันยิงจากข้างบน
แต่ก็อาจจะได้อยู่แหละเนาะ เออ
กล่อง
ก็ดีกว่าไม่มี
มันยังวางกล่องได้อีกไหมอะ
กันจากด้านบนได้ไงกันจากด้านบน
พี่ป๊อปดูดูชุดนี้ก้นแน่นมากเลย
เออ จริง อยากได้ชุดนี้เหมือนกัน
เอ้ยขอโทษขอโทษผิดผิดทางผิดทาง
เท่ดีนะ
<chuckles>
เนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ <laughs>
อันจะทุบไปทางอื่นจะเอาบัฟอะมันมันหันไปทางนู้นแล้วเมื่อไหร่เราจะเลิกติดโทษวะ
ไปไหนไม่ได้ละ
ไปไหนไม่ได้แล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันไม่หายสักที
แดง
อ๋อไม่เป็นไรเขาไม่ยิงหรอกผมก็เคยหัวแดงข้างในในเมืองไม่ค่อยเจอใครยิงมั่วซั่ว
แล้วตายไหม
คือมันต้องเปิดกันทั้งสองฝ่ายอะแล้วจริงๆผมว่ามีมี่ก็น่าจะสู้ได้อะ
แมวที่ไหนยิงมา
อันนั้น อ๋อโทษครับ <chuckles>
sniper เฮ้ยเหมือนมีสะเก็ดมาตรงนี้
แล้วโคตรแหลกเลย เพิ่งมาถึง
เติมกระสอบทรายอะ
กระสอบทรายมัน
เออ <unintelligible>
วางได้เหรอ
ไม่ต้องเน้นสวยมาก
ไม่ไม่
ได้นะ
เน้นให้มันมีที่หลบก็พอ
ก็
ไม่ตอนนี้มันสวยแล้วแต่ว่าต้องต้องเน้นสิ่งกีดขวางหน่อย
สอบทราย
เน้นความรก
ออันนี้ อันนี้เอาถ่ายรูปไง ยัง ยังไม่ ยังไม่ลงจริง ทำเน้นถ่ายรูปอยู่ตอนนี้ พอจะเล่นจริง ๆ แล้วค่อยวาง
อืม เทสระบบ
<laughs> สตรัคเจอร์เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด
ใช่
เกือบเต็มแปดร้อยละ
<chuckles>
เอ้ย
รั้ววางไม่ได้เหรอ
โอ้แหลกชิบหาย
<chuckles>
หรือว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนผังเมืองใหม่หรือเปล่า
<chuckles>
เฟอร์นิเจอร์
มันกด
กี่โมง
ทำไม อ๋อ ไอ้นี่แล้ว ชุบแล้ว
อะไรวะน่ะ
รู้สึกหน้าไม่สวยเลย
กล่องลังกล่องลังชิ้นมันเล็กไป งั้นก็วางพวกนี้
ปิดหน้า
มาเป็น วางเป็น Prop and Seed เลย
อ๋อนี่ไงเราก็เอารถสิบล้อสร้างบนรถสิบล้อแล้วเราก็เอามาวางไว้ตรงนี้
กระสอบทรายแหละเติม
เอ้ย
ๆ ตอนหลัง
กำลังเล็งฝั่งนู้นอยู่
ไหนไหนฝั่งนู้นอยู่ไหน
โดนวิ่งไปบ้านแล้วโดนเห็นแล้วไปทางซ้ายน่ะ
กลับมาเรา
กระโดดยงยงอยู่นู่นเนี่ย
สิบนาฬิกา
อีกกลับมาเรา
สิบนาฬิกา
กล่องกระดาษมันนับเป็นอะไรอ่ะ
ครับ เป็น decorate
วันนี้ เออ
เฟอร์นิเจอร์เล็ก decorate
แล้วถ้าเรายิงเรายิงจนหลอดมันเหลืองทั้งทั้งแผงนี่ทำ
ชิบหายละ
จะเป็นยังไง
ฟังก์ชัน Factory นี่มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เลย อันนี้คือวางขึ้นไปทำไม อยู่กันตรงเนี้ย
พยายามเอาลงมาไปแต่งข้างใน
ไม่ใช่แบบเล่นไปเล่นไปแล้วก็บิ้ววางโต๊ะเปียโนเปียโนกำบัง
เปียโน เออ ลืมเปียโนสักตัวทีนี้
หมากัด โดนหมากัด
มีสะเก็ดนะเมื่อกี้มีสะเก็ดอะไรกระเด็น
คุณซูม
ครับผม
อ๋อไม่ใช่คุณป๊อป
อ๋อ
ชุดเนี้ย ทาเล็บสีแบบ นิ้วละสีด้วยนะ
เฮ้ย ดีอ่ะเท่าไหร่
เล็บยาวเลยเจ็ดร้อย
พัน พันสองพันสามแพ้
ประมาณเจ็ดร้อย
หาเรื่องเสียตังค์อีกละ
เอาเรื่อง
พักก่อน